สวัสดีคลิปครับ สวัสดีตอนวันทำโอนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทีมงานช่างนะครับพรนภัสสรนะ ช่างเลเซอร์ก็เร่งอย่างเดียวครับ พรุ่งนี้ช่างไฟจะเข้า โอ้ วันผมไม่เห็นงาน แนมทางจน เลี้ยวหรอบ่ มุนเฮงเหรอ ช่างไปเปลี่ยนซี่รอบมาครับ โอ้ดูครับสายไฮดรอลิกเสร็จหมดแล้วครับ เดินสายแพรสายอะไรเสร็จหมดแล้วครับ สวยงามครับสวยงาม นี่ครับทำสีทุกจุดครับดูครับ จุดที่เป็นเหล็กทำสีหมด แล้วก็ทำให้ทุกคันวันนี้ผมโดนช่างด่าทั้งวันเลยครับ ใส่น็อตกลับด้านก็ไม่ได้ครับ ต้องให้ตุต้องห้ามไม่ให้เห็นตัวเมียครับ เพราะว่ามันแน่นขึ้นกันล่ะไม่ได้ครับ ช่างลื้อมาทำไมครับโอ้คนละถึงสร้างดาบนมือเลยมือนี้ เขาเป๊ะจริงๆครับ งานรายละเอียดต้องเยอะ เนี่ยสายไฮดรอลิกสายยกคอครับเสร็จหมดแล้วครับ ช่างพาดฝีมือดีครับ ทำเนียนด้วยแล้วก็จัดระเบียบ เหลือสายพานครับเหลือสายพานกับหม้อน้ำครับพัดลมผมใส่เสร็จหม้อ อืม เป็นทรงแล้วครับเป็นทรงแล้ว สายไฮดรอลิกเหลือสายพานครับ แดงดูครับ แผ่นเหล็กครับ อ่ารับ รับข้าวร่วงจากคอเม็ดสองเม็ดก็ไม่ให้ร่วง ดูช่างพาดเดิน เก็บสาย ยกคอครับใช้สายใหญ่ครับ ซ้ำนี่เฮ็ดสีพี่น้องเบิ่งเอา เก็บสายแพรครับแพร แพรเล็ก ปั๊มยกคอขึ้นแล้วครับ เหลือสายพาน กองไฮดรอลิกเหลือกองไฮดรอลิกปั๊มขึ้นแล้วครับ ติดตั้งละยี่สิบสอง นะเดี๋ยวผมใส่พี่ งานยากๆเลยผมทำครับผมไม่ให้ช่างทำครับ <laughs> กองครับกองอากาศเดินถ้อยดีเสร็จแล้วครับ เดินใหม่ครับสีบ่เฮ็ดหรอกครับบ่ต้องบอกให้เฮ็ดหรอกครับข่อยเมื่อย มื้อนี้ข่อยโจมปั๊มนำข่อยเบิ่งเดินแท้เลยเมาแล้วมื้อนี้ เนี่ยเอาเป็นโครงจากโครงครับ ยกของสายพาน เจ้าเบิ่งกองกวนตีนมาครับ ให้ดูกองอากาศครับ ดูความกวนตีนครับ ผมสั่งครับ นี่ กองเทอร์โบสามลูกเลยครับ ช่างจีนจัดให้ อ่าเทอร์โบเสร็จแล้วครับเหลือเดินไอดีครับเดินท่อไอดี ต้องขอบคุณทีมช่างนะครับ ขณะวันนี้ก็ไปช่วยเปลี่ยนที่รอบอยู่ลพบุรีครับ ช่างเลยไม่ครบ เราก็เร่งทำปากคอให้ทำทำปากให้ครับลูกค้า อ่ะอีกข้างหนึ่งรอขึ้นครับ ฝั่งนี้ เสร็จแล้วครับบอลอากอนซิ่ง ต่อไปเป็นระบบไฟครับพรุ่งนี้ช่างไฟจะมาเดินแต่เช้าครับ จะมาเดินระบบไฟให้ หม้อแบตเราเออลืมชาร์จหม้อแบต ดูบันไดครับ ก็จะสปริงสปริงดึงกลับครับ ช่างจีนจัดให้ อูนี้มีแต่เด็กครับ แล้วก็แก่เลย มีทุกวัยครับมีทุกรุ่นครับ เหลือถังโซล่าครับเหลือถังโซล่า ยังไม่ได้หนุน ไปใส่ซับ ขา ไม่รู้จะทำอะไรก่อนครับ เนี่ยดูแค่อุ้มลมครับ ลมน้อยเปิดครับเปิดรับลมครับลมแรงปิด เลือกข้างนะครับข้างเลือกข้างแผ่นปิดลมด้วย แล้วแต่เราจะเลือกเอาครับ เผาตะแกรงครับ อันนี้เผา นี่จัดให้ครับ อยากได้คำไหนจัดเหลือ อันนี้ถาดลอยเสร็จแล้วข้างเสร็จแล้ว พรุ่งนี้ก็เดินไฟแล้วก็เก็บรายละเอียดครับเดินสายไฮดรอลิกเข้า ทีมช่างก็มาจากลพบุรีครับ สู้มากครับช่าง ก็ <laughs> สงสารผมครับ <laughs> ปลาเราเกี่ยวไป โอ้โหกระหน่ำแล้วครับปลาเรากระหน่ำเกี่ยวแล้ว ปลาละยี่สิบสามสิบครับ ตอนนี้สลก็เยอะครับสลได้สี่สิบกว่าไร่ครับเกี่ยวข้าวโพดครับ อ่ะถังให้ลุยเราเสร็จแล้วครับ ดูแปลกๆตาดี ก็เสร็จแล้วครับ สายแรงดันเสร็จหมดแล้วครับ ปั๊มยกคอครับ สาย แพรเก็บเสร็จครับ เหลือแค่สายพานครับ เนี่ยเราจะใส่ ชุดสายกลับ สายแรงดัน เป๊ะมากครับผมใส่น็อตกลับด้านยังรื้อรื้อน็อตผมทิ้งหมดเลยนะครับแล้วก็ทำใหม่ ไม่เอาเดี๋ยวผู้ใหญ่ด่าบอก เดี๋ยวเดินไอดีครับ กออากาศ ก็ผมสั่งถังลมไม่ขึ้นบนครับผมไม่เอาออกข้างครับผมไม่ชอบ ผมว่ามันรก เวลาซ่อมเวลาอะไรมันจะไม่เกะกะถังลมตรงนี้ครับ ผมไม่เอา แล้วช่างจีนจัดให้ครับตามใจลูกค้าครับ ดูแค่แหวนครับ อันนี้ก็เป็นเลเซอร์นะครับ แหวนหนุน ก็ แล้วตู้ก็ ออกวะนี่ ชิดดีไหมเนี่ย ของพี่พาดน่าจะเสร็จเหลือคันโยงตู้นะครับเหลือสายคันโยง โยงตู้แล้วก็ ดูวาล์วครับ วาล์วน้ำมันครับ วาล์วน้ำมันเข้าตัวนี้เป็นวาล์วน้ำมันกลับนะครับกลับ เวลามีปัญหาก็กลับออยครับตัวนี้ เล่นใหญ่เวอร์วังอลังการครับ ผมก็เครียดไม่รู้จะเครียดยังไงครับเมื่อคืนก็ ตั้งแต่มาอยู่นี่นอนก็ไม่ค่อยหลับครับมัน เครียดเนาะติดหนี้เยอะเวลาหาเงินก็ต้องหาเงิน เนาะ มาเดินท่อไอเสียครับ เดี๋ยวตูดปิดตูดตรงนี้ครับ อ่ะรอบอัปเดตครับสบายดีครับ